การทดลองเรื่อง
การทดลองเรื่องความดันในของเหลว
ความดันใน อุปกรณ์การทดลองดังนี้
มีอุปกรณ์การทดลองดังนี้
ขวดพลาสติก
หนึ่งขวดพลาสติก
ถาดรองน้ำ
สอง ถาดรองน้ำ
น้ำเปล่าที่เตรียมไว้
สาม น้ำเปล่าที่เตรียมไว้
พัด
สี่
และ
ไม้บรรทัด และ ห้า แล็กซีน
วิธีการ
วิธีการทดลองใช้ไม้บรรทัด วัดจากปากขวดที่เราจะใส่น้ำลงไป สอง นิ้ว สี่ นิ้ว และ หก นิ้ว จากนั้นเจาะให้เป็นรูเล็กๆข้างขวดค่ะ ที่ตำแหน่ง A B และ C ตามระดับความลึกที่ได้วัดไว้ค่ะ เมื่อเราเจาะรูเสร็จแล้ว เราจะนำแล็กซีนนะคะ มาแปะที่รูทั้งจุด A B C เพื่อไม่ให้น้ำที่เราเติมใส่รั่วออกก่อนที่เราจะได้สังเกตค่ะ เมื่อเราปิดรูทั้งสามเอาไว้แล้ว เราจะนำเอาน้ำเปล่ามาเทลงในขวดจนเต็มขวด ในระหว่างที่คุณครูเติมน้ำ นักเรียนลองทายดูสิคะว่า เมื่อคุณครูแกะแล็กซินออกจากตำแหน่ง A B C น้ำที่พุ่งออกจากรูใดจะสามารถพุ่งไปได้เป็นระยะที่ไกลที่สุดคะ คุณครูจะแกะเอาแล็กซีนที่ปิดรูทั้งสามรูออก จากนั้นนักเรียนลองสังเกตดูสิว่า น้ำที่ตำแหน่งใดสามารถพุ่งไปได้ไกลที่สุดค่ะ จากการสาธิตการทดลองของคุณครู ผลที่เกิดขึ้นเป็นไปตามที่นักเรียนคาดการเอาไว้ล่วงหน้าหรือเปล่าคะ และนักเรียนคิดว่าเพราะอะไรเป็นสาเหตุทำให้เกิดผลการทดลองเช่นนี้ นักเรียนจะสามารถไขความสงสัยนี้ได้จากการเรียนในวันนี้ของพวกเราค่ะ แล้วพบกันในคาบเรียนออนไลน์ในเรื่องความดันในของเหลวกันนะคะ